ถ้าพูดถึงเครื่องบินฝึกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในกองทัพ และส่วนใหญ่นะครับ เครื่องบินประเภทนี้จะไม่ถูกใช้ในการรบ แต่ทว่าถ้าเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูง ก็สามารถเปลี่ยนบทบาทเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ และรุ่นที่เราจะมาพูดถึงกันคือ Alpha Jet หรือ Dassault Dornier Alpha Jet และเครื่องบินรุ่นนี้ก็ถูกใช้ในกองทัพไทยด้วย Alpha Jet เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมันนะครับ โดยที่มีหน้าที่ในการเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูง และบทบาทของเครื่องบินโจมตีเบา Alpha Jet ที่ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศของฝรั่งเศส มีหน้าที่หลักเพื่อเป็นเครื่องบินฝึกนะครับ ส่วน Alpha Jet ที่เข้าประจำการกับกองทัพอากาศเยอรมันตะวันตก ส่วนใหญ่ถูกใช้เป็นเครื่องบินโจมตีเบานะครับ ซึ่งมีผลมาจากหลังสงครามเย็นทำให้กองทัพของเยอรมันจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่าย แต่ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กองทัพอากาศของเยอรมันได้ปลดประจำการ Alpha Jet และตัดสินใจขาย Alpha Jet ให้กับกองทัพอากาศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือกองทัพไทยนะครับ แต่ทว่านอกจากกองทัพพลเรือนก็สามารถซื้อได้ด้วย ซึ่งทำให้ Alpha Jet ที่ถูกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศบางแห่งถูกใช้ในการรบจริงด้วยนะครับ ลักษณะและความสามารถของ Alpha Jet ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบิน สอง ที่นั่ง และมีความยาว สิบสามจุดสองสาม เมตร ปีกกว้าง เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง เมตร และมีความสูง สี่จุดหนึ่งเก้า เมตร น้ำหนักรวมของ Alpha Jet หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม ปอนด์ ประมาณ ห้าพัน กิโลกรัมนะครับ และมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัม Alpha Jet เป็นเครื่องบินที่ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นลาซัก ศูนย์สี่สี่ห้า ที่ได้รับการติดตั้ง สอง เครื่องยนต์ และให้แรงขับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ปอนด์ต่อ หนึ่ง เครื่องยนต์ เทอร์โบแฟนลาซัก พัฒนาโดยฝรั่งเศสนะครับ ความเร็วสูงสุดในช่วงการบินของ Alpha Jet มีความเร็วประมาณ หกร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการรบของ Alpha Jet โดยใช้เพดานบินต่ำ และมาพร้อมการติดตั้งแท่นปืน ระบบอาวุธใต้ปีก ที่รวมถึงติดตั้งถังเชื้อเพลิง สอง ถัง Alpha Jet จะมีพิสัยการรบประมาณ สามร้อยแปดสิบ ไมล์ หรือ หกร้อยสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าบินที่เพดานบินสูง จะมีพิสัยการรบเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หกร้อยแปดสิบ ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบห้า กิโลเมตร Alpha Jet มีเพดานบินสูงสุด สี่หมื่นแปดพัน ฟุต หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ เมตร ความสามารถของ Alpha Jet ในช่วงที่ไม่ติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม โดยที่ใช้เพดานบินต่ำ สามารถบินได้ สอง ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าบินที่ความสูงระยะเวลาของการบินเพิ่มเป็น สาม ชั่วโมงครึ่ง ส่วนพิสัยการบินที่ติดตั้งเฉพาะถังเชื้อเพลิงขนาด สามร้อยสิบ ลิตร ติดตั้งได้ สอง ถัง Alpha Jet จะมีพิสัยการบิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ไมล์ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ความสามารถในการใช้งานระบบอาวุธของ Alpha Jet ถึงแม้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินฝึกและเครื่องบินโจมตีเบา Alpha Jet ก็ได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้ง หนึ่ง กระบอกที่มาพร้อมบรรจุกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดในลำกล้อง แต่ทว่า Alpha Jet ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้งานปืนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ คือการใช้งานปืนใหญ่เดฟาที่มีขนาด สามสิบ มิลลิเมตร Alpha Jet ก็สามารถใช้งานระบบอาวุธอื่นได้ด้วยนะครับ เพราะมีจุดยึดภายนอก ห้า จุดที่รับน้ำหนักได้ ห้าพันห้าร้อยสิบสอง ปอนด์หรือ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งสามารถใช้งานชุดยิงจรวดรุ่นมาธาได้ สอง ชุด พร้อมการใช้งานจรวดสแนปที่มีขนาด หกสิบแปด มิลลิเมตร โดยที่ในแต่ละชุดติดตั้งได้ สิบแปด ลูก หรือเปลี่ยนเป็นการใช้งาน ซี อาร์ วี เจ็ด ที่มี สอง ชุด พร้อมการใช้งานจรวดขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร และบรรจุได้ สิบเก้า ลูกในแต่ละชุด Alpha Jet ก็สามารถใช้งานขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ ซึ่งเป็นการติดตั้ง เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ที่มี สอง ลูก หรือการใช้งานขีปนาวุธรุ่น อาร์ ห้าห้าศูนย์ Magic ติดตั้งได้ สอง ลูก ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ คือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น แต่นอกจากนี้ก็สามารถใช้งานขีปนาวุธอากาศสู่พื้นได้ด้วยเช่นกัน คือการใช้งานขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า ติดตั้งได้ สอง ลูก Alpha Jet ก็สามารถใช้งานระเบิดได้หลายประเภทนะครับ ตัวอย่างเช่นระเบิดคลัสเตอร์รุ่น บี แอล เจ็ดห้าห้า ที่มาพร้อมการบรรจุระเบิด เพราะว่าเป้าหมายหลักของระเบิดคลัสเตอร์รุ่นนี้นะครับ คือการทำลายยานเกราะและรถถัง แต่ก็สามารถทำลายทหารราบได้ Alpha Jet ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ที่มีน้ำหนักเบา ซึ่งถือเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบส่วนหน้า และช่องรับอากาศของเครื่องบิน เพื่อให้ Alpha Jet มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ผู้พัฒนาจึงใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในเรื่องการออกแบบ Alpha Jet ที่ถูกพัฒนาขึ้นมา จะมีหน้าที่ที่ต่างกันนะครับ เพราะกองทัพอากาศเยอรมันได้นำ Alpha Jet ใช้เป็นแพลตฟอร์มโจมตีภาคพื้นดิน ในขณะที่ฝรั่งเศสใช้ในการฝึก Alpha Jet ที่ถูกนำเข้าประจำการในทั้งสองกองทัพ ถือว่ามีความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติของเครื่องบินและอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ โดยที่คุณสมบัติของฝูงบินที่ถูกนำเข้าประจำการกับกองทัพอากาศเยอรมัน จะได้รับการติดตั้งศูนย์เล็งของระบบอาวุธที่ครอบคลุมมากกว่า ระบบเชื้อเพลิงที่ใช้งานก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน ที่รวมไปถึงการติดตั้งตะขอเกี่ยวและบอดีตัวนะครับ แต่ทว่าอุปกรณ์เฉพาะทางส่วนใหญ่เน้นไปที่การโจมตีภาคพื้นดิน นอกจาก Alpha Jet ของเยอรมันมีหน้าที่ในการโจมตีภาคพื้น กองทัพอากาศเยอรมันก็ได้พัฒนา Alpha Jet ให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งสามารถทำการโต้ตอบทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ พร้อมการลาดตระเวนทางอากาศนะครับ Alpha Jet ของเยอรมันสามารถติดตั้งฝักตรวจการที่ Hardpoint ได้ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ กองทัพอากาศเยอรมันได้อัปเกรด Alpha Jet ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดกระจกห้องนักบิน และระบบอากาศยานอื่น ๆ เพื่อให้มีบทบาทในการโจมตีมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดระบบเรดาร์ดอปเปอร์และจุดยึดที่เพิ่มเข้ามา ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ผู้พัฒนาเครื่องบินได้อ้างว่า Alpha Jet มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเครื่องบินที่ถูกใช้ในบทบาทสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ ตัวอย่างเช่น เอฟ สี่ เอ เจ็ด และ เอ สิบ นะครับ เพราะบริษัทระบุว่า Alpha Jet มีขนาดที่เล็กกว่า เร็วกว่า และบางกว่า ทั้งยังคล่องแคล่วและราคาถูกกว่านะครับ ทำให้ Alpha Jet มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เอ สิบ ในช่วงการโจมตีภาคพื้นดินระยะใกล้ ข้อมูลในส่วนนี้คือคำกล่าวของผู้พัฒนา Alpha Jet นะครับ และเราเองก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่า Alpha Jet จะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า A สิบ Thunderbolt โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลในส่วนไหนผิดพลาด เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ